เจริญสุขเจริญพร ญาติโยมเทวดาผู้เจริญทั้งหลาย วันนี้ก็จะนำธรรมะมาสื่อความหมายใน อี พี สาม หรือว่าคลิปที่สามนะ คลิปที่สองเราก็ฟังกันไปแล้วเราก็มาฟังคลิปที่สามกันต่อไปเลยในเรื่องของ ความสุขที่สมบูรณ์นะครับ ทางโลกเนี่ยอาตมาพูดมาถึงตัวนี้ ศัพท์พระท่านเรียกว่าโลกธรรม ซึ่งเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้คนดี ใจเสีย คนดีใจเสียใจเป็นสุข ให้คนดีใจเสียใจ เป็นสุขแล้วก็เป็นทุกข์ นะทางพระเรียกว่าโลกธรรมนะ เวลามันเกิดขึ้นถ้าเราปฏิบัติไม่ถูกต้องเนี่ย ที่เราสุข ก็แปลงให้เป็นทุกข์ แปลงให้เป็นทุกข์ ที่มันเป็นทุกข์อยู่แล้วเนี่ยเราก็เพิ่มทุกข์แก่ตัวเราให้มากขึ้นใช่ไหมโยม แต่ถ้าเราปฏิบัติถูกต้องที่ ทุกข์เราก็ผันแปลงให้เป็นสุข เริ่มผันแปลงให้เป็นสุข ที่มันเป็นสุขอยู่แล้วเราก็เพิ่มให้สุข มาก ยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหม ทีนี้เรามาเรามาเข้าใจในหลักในในศัพท์ของพระท่านเรียกดิ ว่า โลกธรรมเนี่ยคืออะไร บางคนรู้นะบางคนก็ไม่รู้นะถ้าไม่ฟังมันก็ไม่รู้นะ ฉะนั้นเราต้องตั้งตั้งใจฟังพระธรรมคำสอนที่พระพุทธเจ้าท่านสอนนะ มีแต่เรื่องดีทั้งนั้นนะโยม โลกธรรมก็คือ ถ้าพูดตามภาษาบาลีเนี่ยโลกธรรมคืออะไรเขาบอกว่าโลกธรรมแปลว่า ธรรมประจำโลก ธรรมประจำโลก ได้แก่สิ่งที่เกิดแก่มนุษย์ทั้งหลายตามธรรมดาของความเป็นอนิจจัง จำไว้นะ คือได้แก่สิ่งที่ มันเกิดแก่มนุษย์ ทุกคนเลย ทั้งหลายทั้งปวงเลย ไปตามธรรมดาของความเป็นอนิจจัง ก็คือเรื่องลาภ เสื่อมลาภยศเสื่อมยศสรรเสริญนินทาสุขทุกข์สิ่งเหล่านี้ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่ามันมีอยู่เป็นธรรมดา เมื่อเราอยู่ในโลก เราไม่พ้นมันหรอกเราต้องเจอมัน ทีนี้ถ้าเราเจอมันแล้วเนี่ยเราวางใจไม่ถูกใช่ไหม แล้วก็ปฏิบัติไม่ถูก เราจะเอาทุกข์มาใส่ตัวทันทีเลย รู้นะว่าอันนี้มียศเสื่อมยศมีลาภเสื่อมลาภ พอเราเจอปุ๊บเราจะทำใจไม่ได้เลยเราจะปรับใจตัวเราไม่ทัน ทีนี้เราก็จะเอาทุกข์มาใส่ตัว เกิดขึ้นทันทีเลยใช่ไหม พอเรามีลาภเราก็ดีใจ อันนี้เป็นธรรมดาไหมโยมเป็นธรรมดาเพราะว่าสิ่ง ที่น่าปรารถนา แต่พอเสื่อมลาภเราก็เศร้าโศก เพราะเราสูญเสียอะไรไป <laughs> สูญเสียลาภสูญเสียสิ่งที่เรารักใช่ไหมล่ะแล้วก็เศร้าโศก ทีนี้ ถ้าเราวางใจไม่ถูก ไประทมตรมใจแล้วไปทำอะไรประชดประชันตัวเอง หรือประท้วงชีวิตเป็นต้น เราก็ซ้ำเติมตัวเองทำให้เกิดอะไรเกิดความทุกข์มากขึ้นอีก เพิ่มทุกข์ขึ้นไปอีกเพิ่มทุกข์มากขึ้นไปเรื่อยๆ อ้าวอย่างง่ายๆนะ อย่างง่ายกว่านั้นก็เช่น เอาเสียงเอาง่ายๆก่อนนะที่มันจะเกิดทุกข์มาเนี่ย เช่นเสียงนินทา แล้วก็เสียงสรรเสริญ คำสรรเสริญนั้นเป็นสิ่งที่เราชอบใจพอได้ยิน เราก็มีความสุขใจมันก็ฟูขึ้น <laughs> ใจก็ฟูขึ้นฟูขึ้นมาเลย แต่พอได้ยินคำนินทาเราก็เกิดอะไร เกิดความทุกข์ ทุกข์นี้เกิดเพราะอะไร เพราะเราไปรับเอาเข้ามา ไอ้คำที่ไม่ดีอ่ะ คือรับกระทบกระทั่งนั่นเองอ่ะมันมากระทบกระทั่งมันมากระทบเลย มัน กระทบของมันเองอ่ะ คือเอาเข้ามาบีบใจของเราโยมเห็นไหม ทีนี้ ถ้าเราวางใจถูกต้องอย่างน้อยเราก็รู้ว่าอ๋อนี่คือธรรมดาของโลก เนี่ยถ้าเรารู้เท่าทันนะถ้าเราวางใจถูก เราได้เห็นแล้วไงพระพุทธเจ้าตรัสไว้แล้วว่าเราอยู่ในโลกเราต้องเจอ โลก กระทำนะ เราก็เจอจริงๆแล้วเราก็รู้ว่าอ๋อนี่ความจริงมันเป็นอย่างนี้เอง เราเห็นได้ เราเห็นได้รู้แล้ว เราจะได้เรียนรู้ไว้ พอบอกว่าเรียนรู้เท่านั้นแหละโยม มันก็กลายเป็นประสบการณ์สำหรับศึกษา เราก็เริ่มวางใจต่อมันไม่ถูกต้อง ต่อจากนั้น ก็นึกสนุกกับมันว่าอ๋อก็อย่างนี้แหละ อยู่ในโลกก็ได้เห็นความจริงแล้วว่ามันเป็นอย่างไรทีนี้ ก็ลอง กลับมันดู นะ แล้วเราก็ตั้งหลักได้สบายใจอย่างนี้ก็เรียกว่าไม่ทุกข์มาทับถม ใจตัวเอง ไม่เอาทุกข์มาทับถมใจตัวเองใช่ไหม อะไรต่างๆเนี่ย โดยมากมันจะเกิดเป็นปัญหาเพราะเราไปรับกระทบ ใช่ไหมโยมถ้าเราไม่รับกระทบ มันก็เป็นเพียงการเรียนรู้ การศึกษาการเรียนรู้ บางทีเราทำใจไม่ถูกต้อง กว่านั้นนะก็คือ คิดจะฝึกตนเอง พอเราทำใจว่าจะฝึกตนเองเราก็มอง เราก็จะมองหาทุก ทุกอย่างนะ ในแง่ในแง่มุมใหม่อ่า แม้แต่สิ่งที่ไม่ดีไม่น่าชอบใจเราก็มอง เราก็จะมองเป็นเป็นบททดสอบ สิ่งที่ไม่ดีนะเราไม่แน่ใจเราก็จะมองว่าเป็นสิ่งทดสอบ พอมองเป็นบท ทดสอบทีไรเราก็ได้ทุกที ไม่ว่าดีหรือร้ายเข้ามาก็เป็นบททดสอบ ใจ และทดสอบสติปัญญามันทดสอบใจเราด้วยทดสอบสติปัญญาเราด้วย ความสามารถเท่านั้นเลยโยม ก็ทำให้เราเนี่ย เกิดความอะไรเกิดความเข้มแข็ง จิตใจเข้มแข็งขึ้น ที่มันเข้มแข็งขึ้นนี่เพราะอะไรโยมเพราะว่าเราได้ฝึกฝนเราได้พัฒนาตัวเราเอง เลยกลายเป็นสิ่งที่ดีไปหมดเลยทีนี้ สิ่งที่ดีไปหมดเลย ถ้าโชคหรือโลกธรรมที่ดีมีมาเราก็สบาย เป็นสุข แล้วเราก็ใช้โชคนั้นเช่นลาภยศเป็นเครื่องมือเพิ่มความสุขให้แผ่ ขยายออกไป นะ คือ ใช้มันทำความดี แผ่ขยายออกไปใช้มันทำความดี ช่วยเหลือเกื้อกูลเพื่อนมนุษย์ทำให้ความสุขขยาย จากตัวเราเนี่ยแผ่กว้างออกไป สู่ผู้คนมากมายในโลกในสังคม ถ้าเคราะห์หรือโลกธรรมที่ร้ายผ่านเข้ามา ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ตัวเราจะได้ฝึกฝนพัฒนาถ้าสิ่งที่ไม่ดีเข้ามา มันก็จะกลายเป็นบททดสอบคือบทเรียน เป็นบททดสอบแล้วก็เป็นบทเรียน และเป็นเครื่องมือฝึกสติฝึกปัญญาฝึกการแก้ปัญหาเป็นต้น ซึ่งจะทำให้เราพัฒนายิ่งขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้น ลูกศิษย์พระพุทธเจ้าจึงถือคติว่า ให้มนสิการให้ถูกต้อง ถ้ามองสิ่งทั้งหลายให้เป็นแล้ว ก็จะเกิดเป็นประโยชน์แก่เราหมด ไม่ว่าดีหรือร้ายเห็นไหม ไม่ว่าดีหรือร้ายก็จะเกิดประโยชน์แก่เราหมด นี่เป็นตัวอย่างวิธีการเบื้องต้นนะโยมแต่รวมความง่ายๆก็คือ เราไม่เอาทุกข์มาทับถมตนเอง เป็นหลักข้อที่หนึ่งอันนี้คือหลักข้อที่หนึ่งเราไม่เอาทุกข์มาทับถมตัวเอง แย่งความสุขก็เลยทุกข์ด้วยกันแบ่งความสุขก็สุขทั่วกันเนี่ยตีความหมายในคลิปต่อไปนะในคลิปที่สี่ก็แล้วกัน ขึ้นหัวข้อไปก่อน แย่งความสุขก็เลยเป็นทุกข์ก็เลยทุกข์ด้วยกันแบ่งความสุขก็สุขทั่วกัน ในหัวข้อที่สองในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากญาติโยมกด ไลค์กดแชร์แล้วก็กดถูกใจกดติดตามขอขอเจริญพรขอบคุณนะครับ